คำถามที่ถามมาเวลาเพื่อนๆเจอผมที่สนามหรือเจอข้างนอกหรือมาที่ร้านครับว่าทำไมไม่เห็นช่างกอทำรถแข่งเลยแล้วก็ประเด็นสำคัญคือ Open Wave ที่ค่าสมัครคันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททำไมผมไม่สมัครนะครับอย่างที่ผมทำอยู่นี่ก็จะเป็นแข่งเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกสี่บวกแปดก็มี สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ไม่ได้เจอกันน่าจะพักหนึ่งนะก็มีเรื่องยุ่งๆกับมีคำถามที่ถามมาเวลา เพื่อนๆเจอผมที่สนามหรือเจอข้างนอกหรือมาที่ร้านครับว่านี่ทำไมไม่เห็นช่างกอทำรถแข่งเลยแล้วก็ประเด็นสำคัญคือ Open Wave ที่ค่าสมัครคันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททำไมผมไม่สมัครนะครับก็ตอบคำถามอันนี้ก่อนก็เลยหนึ่งเลยผมเพิ่งมีลูกเล็กนะครับก็คือเพิ่งคลอดลูกก่อนหน้านี้ก็เมียก็ท้องท้องแก่แล้วก็เป็นท้องแฝดนะท้องแฝดก็จะลำบากหน่อยก็คือแบบมีความเสี่ยงภาวะแท้งคุกคามด้วยผมต้องอยู่ใกล้หมอผมต้อง standby ตลอดพร้อมจะออกรถพาเมียไปหาหมอตลอดเพราะว่าเจอภาวะแท้งคุกคามพอออกมาก็โอ้โหถ้าเคยเคยเลี้ยงลูกเองนะครับหรือเคยก็จะรู้ว่าแค่คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นสองคนก็หนักมากอันนี้คือหนึ่งเหตุผลสองครับโอ้โหคนสมัครกันไวมากผมเห็นการสมัครก็รู้สึกว่าเหลือไม่กี่คันแล้วก็คือแบบตัดสินใจไม่ทันเอางี้ดีกว่าตัดสินใจไม่ทันด้วยกับเหตุผลอีกตัวหนึ่งก็คือผมมีเวลาน้อยมากตอนนี้นะครับเพราะว่าต้องดูแลหลายๆอย่างพนักงานเยอะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังกลับมาทำงาน ซี เอ็น ซี อย่างตัวนี้ครับนี่อย่างตอนนี้ก็ให้คนมาจูนรถแทนแล้วก็ผมไปดูแลผมก็จะมาโฟกัสเรื่องนะครับโฟกัสเรื่องงาน ซี เอ็น ซี โดยเราจะทำ custom หลักๆก็คือจะทำหลายๆชิ้นอยู่แต่ก็จะทำแข้งนี่แหละนะครับเป็นอันดับต้นๆนะครับอย่างที่ผมทำอยู่นี่ก็จะเป็นก็จะเป็นแข้งเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวนี้เป็นระยะชักเดิมนะครับบวกสี่บวกแปดก็มีก็ยังไม่ได้เก็บงานแต่ถ้าเก็บงานเสร็จตอนนี้คือพร้อมกัดงานเลยเนี่ยพร้อมกัดงานเลยก็คือจะเป็นแข้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับก็วันนี้เมื่อเช้าก็เพิ่งใส่โลโก้ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาใส่โลโก้ฝั่งนี้นี่ยังไม่เสร็จโลโก้ฝั่งนี้ใส่ยังไม่เสร็จใส่คนละโลโก้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันนี่มาเบิ้งมาเบิ้งนี่นี่อ่านี่ครับก็จะเป็นระยะสีที่ใส่ไว้ก็คือรูที่จะต้องคุม precision ก็คือคุมค่า tolerance ก็คือพิกัดการสวมอันนี้ก็บ่าลูกปืนบ่าเข้าเหวี่ยงก็คือก็เลยจะใส่สีว่าเน้นตรงไหนเนี่ยรูบูทดูอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเหลือทิ้งไว้นะครับจะประมาณนี้สำหรับงาน ซี เอ็น ซี แล้วก็เราก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้ออก cam เลยตัวนี้ cam ตัวนี้ก็คือของเราใช้ถูกลิขสิทธิ์นะครับก็คือไม่แพงโปรแกรม Fusion สามหกศูนย์ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยเนี่ยเออเข้ามาดูให้ใช้ฟรีสักหนึ่ง license หน่อยเลยนะเอามาใส่ฟรีเนี่ยก็จะทำ cam ทำอะไรออกมากัดออกมาเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากเสื้อด้วยนี่ครับเสื้อเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชันใหม่นี่ครับก็จะมีหลายสีดำนะครับแขนแขนยัน แขนสั้นแขนยาวนะครับโลโก้ใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำสติ๊กเกอร์ออกมาด้วยนะครับก็มีสีม่วงโทนชมพูม่วงชมพูก็คือปีนี้สีค้าขายสีการทำงานผมก็จะเป็นสีม่วงอมชมพูนะครับก็เลยทำออกนี้มาเพื่อนๆแล้วก็มีสีมีเสื้อฮู้ดด้วยนะครับเสื้อฮู้ดจะราคาตึงหน่อยเพราะว่าผมเอาเนื้อผ้าดีมากเป็นเกรดเดียวกันถ้าใครเคยเห็นก็ขออนุญาตเอ่ยถึงแล้วกันพี่เมลายพี่เมลายคือทำโรงงานเดียวกันก็คือเสื้อฮู้ดของพี่เมลายก็คือจะเป็นเนื้อผ้าเดียวกันก็คือจะตึงกับชาวบ้านหน่อยครับไอตัวสี่ห้าร้อยผมไม่ได้ทำเลยผมว่าไหนๆทำก็เอาผ้าดีๆไปเลยนะครับเนี่ยก็จะมีโทนสีส้มด้วยก็จะมีประมาณนี้ใครก็สนใจมาเห็นคลิปนี้ก็สั่งจองเข้ามาได้ที่เพจที่แอปสีฟ้าอ่าก็ทางเพจส่วนตัวผมมาได้เลยหรือทางเพจก็ติดต่อทางเพจมาก็ได้ก็เดี๋ยวมาดูข้างนอกกันว่าตอนนี้สถานการณ์ณเดือนนี้เราทำอะไรกันบ้างข้างในนี่ก็คือเราเป็นห้อง อาร์ แอนด์ ดี นะเป็นห้องออกแบบก็ตั้งขึ้นมาใหม่เลยก็คือเอาไว้ออกแบบนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนอะไหล่ซิ่งหนึ่งหกแปด Shop ก็จะเป็นห้องนี้ก็เดี๋ยวรับบุคลากรเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะทำงานเรื่อยๆผมก็จะเป็นตัวหลักนะครับงานจูนก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ก็ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับพอดีเลยเจอลูกออกมาเล่นลูกตื่นพอดีนี่เห็นไหมบอกกำลังเลี้ยงลูกกลางวันก็จะแบบให้ป้าให้พนักงานช่วยอันนี้พี่เมธเป็นเป็นแฝดนะครับเป็นแฝดผู้ชายแฝดผู้หญิงอยู่ข้างในน้องเอพิวรับบ่เอพิวหลับอยู่ว้าย ไอตัวขี่นี่ตัวขี่แต่ตัวใหญ่มากขี่วิบากแต่ตัวเล็กมากขี่แดก <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี ที่เราเตรียมอันนี้ก็จะเป็นก้อน billet ที่เราเตรียมไว้ก็เราเตรียมมาจะกัดนะครับตอนนี้เนื่องจากเครื่องเป็นเครื่อง modify นะครับอ๋อก็คือผมซื้อซากเครื่องมาแล้วก็ให้เขา build modify แล้วก็ติดตั้ง control จีนเข้าไปก็เลยต้องตอนนี้ยัง set up อยู่ในช่วง set up อยู่ใกล้เสร็จแล้วก็จะต้องทำโต๊ะยึดงานยึดอะไรเรียบร้อยนะครับก็ไวๆนี้ on air คลิปไปก็น่าจะได้แล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องแบบที่เราทำเลยผมก็ติดปัญหาอยู่เงี้ยเลี้ยงลูกกับเซตเครื่องนี้ก่อนเพราะต้องให้เวลากับมันค่อนข้างพอสมควรแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยพยายามฝึกพูดให้ช้าอยู่ผมรู้ว่าผมพูดเร็วนะแต่ว่ามันคุมไม่อยู่ฝากติดตามด้วยสำหรับงาน ซี เอ็น ซี ต่างๆนะครับก็จะพยายามทำให้มันออกมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยซื้อเครื่องลงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าแล้วกันจะได้มีตังค์มาซื้อเครื่องลงแล้วก็งานก็จะเป็น ซี เอ็น ซี ออกไปซะส่วนมากจะได้แบบแม่นยำมากขึ้นเนาะก็มาดูโซนทำรถก็เหมือนเดิมปีนี้ก็ยังทำแบบพวกเวลายี่สิบห้า Gen สองก็คือ สองพันยี่สิบสาม อย่างต่อเนื่องอ่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็น step step ที่ยังไม่มีใครทำก็คือเป็นอ่าห้าเก้าชักห้าแต่เป็นชักห้าตัวเก่านะหมายความว่าเท่าเท่าชักห้าตัวเก่าถ้าชักมันจริงๆก็ประมาณสองมิลกว่าๆก็คือจากชักเดิมของรุ่นนี้มาอีกสองมิลกว่าๆแต่ชักรวมอ่ะจะเท่าชักห้าตัวเวอร์ชันแรก <laughs> ก็เลยพูดห้าเก้าชักห้าไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะเอาเป็นห้าเก้า ห้าเก้าชัก สองจุดห้า ก็ได้เอาก็กำลังใกล้ติดเครื่องแล้วก็คือขึ้นใหม่ทั้งตัวเพื่อจะ test ข้อมูลดูสำหรับตัวนี้ อ่านะครับ แล้วก็ฝั่งทำอะไรก็เหมือนเดิมก็จะมีการเซตอะไรเป็นชุดที่ตามมาแต่ว่าหลังๆนี่ก็ผมไปปิดออเดอร์ในแอปส้มแล้วเพราะว่ามันทำไม่ทันนะครับก็เลยต้องเอ่อมาเคลียร์อันเก่างานเก่าก่อนส่วนน้องๆที่ทำอยู่ตรงนู้นไม่รู้กล้องเห็นไหมก็นั่งวัดท้ายวาล์วอยู่ตามมาดูเลยดีกว่าอ่าก็จะเป็นวัดท้ายวาล์วอยู่ก็คือฝาสร้างแต่ละรถเนี่ยมันค่อนข้างจะมาไม่เท่ากันนะครับก็เลยต้องแบบต้องวัดก็จะมีตัวเลขก็จะผมก็จะให้วิธีวัดน้องๆน้องก็จะมามาทำการวัดแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ แก้ไขเป็นฝาต่อฝาค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะครับก็โซนทำงานก็จะยังทำงานปกตินะครับในส่วนของงานกลึงถ้าเป็นพวกแบบทำลูกทำทำฝาทำแข้งนี่ก็ส่งมาได้เหมือนเดิมตลอดนะครับพยายามแปลงเป็นงาน ซี เอ็น ซี อยู่นะครับก็รอเครื่องพร้อมเลยแหละครับคิดว่าอาทิตย์นี้ผมน่าจะเซ็ตเครื่องเสร็จหมายถึงแบบอุปกรณ์ซื้อปากกาทำโต๊ะยึดซื้อ tool ให้ครบลอง run เครื่องยาวๆเพราะว่าการกัดแข้ง ซี เอ็น ซี เนี่ยมันต้อง run เครื่องประมาณข้างหนึ่งอ่ะแข้งข้างหนึ่งอ่ะเนี่ยแข้งข้างหนึ่งกัดสองหน้าใช่ไหมสองหน้าหลักๆนะจริงๆต้องกัดสี่ด้านเลยนะล่อไปถ้าแบบ save tool save เครื่องเนี่ยตกไปยี่สิบชั่วโมงเลยนะนานมากนะครับถ้าเราแบบไม่สนใจดอกกัดโหดๆเลยก็จะอยู่ประมาณสักสิบกว่าชั่วโมงได้อยู่นะครับอ่าแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆถามมาเรื่องรถเก่าผมเห็นลุงเอ็กมาถ่ายแล้วอยากให้ผมรีวิวเป็นคันๆไปเดี๋ยวจัดให้อีกคลิปหนึ่งเลยดีกว่าอีกคลิปต่อจากนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ดูเซิร์ฟๆเมื่อกี้เราผ่านมาอยู่อีกคันนึงผมทำไว้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด คันสีดำของผมเนี่ยอีกคันนี้มันมีอะไรบ้างอีกทีนึงนะครับเราไปรีวิวย่อมๆหนึ่งคันก่อนเราค่อยไปรีวิวทั้งหมดทั้งโกดังอีกรอบนึงไป ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับสเปคอเมริกาก็คือมันดูยังไงก็คือมันจะไม่มีไฟเลี้ยวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับท้ายก็จะตัดเดี๋ยวค่อยไปดูท้ายเนี่ยวนวนมาดูท้ายก็ได้เนี่ยมันจะท้ายจะตัดอย่างนี้มันจะเหมือน ซี ที เก้าสิบ มันจะตัดนะครับคันนี้แต่ว่าโครงทะเบียนเนี่ยผมเป็นทะเบียนไทยแท้มีทะเบียนนะครับนี่ เลขหนึ่งหกแปดนั่นคือป้ายทะเบียนหนึ่งหกแปดเลขไทยแท้นะครับแต่ผมแปลงท้ายเป็นอเมริกาเอางี้ดีกว่าทะเบียนไทยแท้ก็อะไรที่อะไรแท้เดิมทั้งคันนะครับใครที่กำลังปั้นรุ่นนี้อยู่ก็ดูเป็นแบบอย่างได้ก็คืออะไรแท้มีอะไรหน้าตาเป็นไงคือคันนี้เลยผมซื้ออะไรแท้มาทำหมดนะครับเครื่องเดิมตอนนี้มันเหลือสายเหลือสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะแปลงกล่องไปแล้วเพราะว่าจะแปลงเป็นกล่อง ซี ดี ไอ สิบสองโวลต์ก็เลยต้องรื้อทองขาวออกนะครับเพราะว่ามีรถคันที่เป็นทองขาวอยู่แล้วเดี๋ยวไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งที่บอกนะครับก็ประมาณนี้ผมก็จะเล่นแต่แบบตระกูลเก้าสิบนะครับตระกูลเก้าสิบหมายถึงบล็อกเครื่องจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เครื่องยนต์มันจะเก้าสิบซีซีนะครับแต่ทำไมเรียก ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ก็คือรุ่นนี้เป็น ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด แต่มันเก้าสิบซีซีครับมันก็จะแปลกๆหน่อยนึงนะครับแต่ถ้า ซี เอ็ม เก้าสิบ เนี่ยมันก็จะเป็นเก้าสิบซีซีเหมือนกันแต่เครื่องไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้เครื่องมันจะเป็นก้านกระทุ้งผมไม่ได้เล่นผมชอบเครื่องบล็อกนี้ผมก็เลยเล่นเป็น ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ด แทนก็ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคันรถในร้านส่วนมากผมใช้น้ำมันเครื่อง Enduro เหมือนเดิมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอย่างเราวาดแข้งกันเมื่อกี้นะครับที่เราดูกันไปต้นคลิปผมขยายห้องเครื่องน้ำมันขึ้นมาอีกเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูอีกทีนึงแล้วกันว่าห้องเครื่องน้ำมันมันอยู่ตรงไหน อ่านะครับห้องน้ำมันเครื่องที่ผมเพิ่มมาก็คือตรงนี้นะครับอ่าในแข้งเนี่ยก็คือจะเพิ่มมาเพื่อเพิ่มเพื่ออะไรนะครับเพิ่มเพื่อเราใส่ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเข้ามาเนี่ยเนี่ยครับเราปั๊มใส่น้ำมันเครื่องแต่งเข้ามาเนี่ยการที่มันดึงน้ำมันฉีดขึ้นไปบนหัวมันแรงขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันไหลกลับลงมาไม่ทันมันอาจจะเกิดการขาดช่วงได้เพราะนั้นเราก็ต้องทำห้องสต็อกน้ำมันให้มันใหม่อ่าสังเกตว่าโลโก้ไปสองอันนะพอดีฝากถามเพื่อนๆโลโก้อันแรกต้นคลิปกับโลโก้อันเนี้ยอ่าอันไหนสวยกันฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ทำไปแล้วฝั่งนี้เป็นด้านนี้นะนี่โลโก้โลโก้นะครับอ่ นี่นะครับก็นี่นะครับเนี่ยก็จะขยายออกมานะครับเดิมๆเนี่ยมันจะโดนตัดมาอย่างนี้นะครับก็เติมเพิ่มประมาณสักสองร้อยซีซีหมายถึงว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปกติเนี่ยเราเติมแบบ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมเราเติม ศูนย์จุดแปด Enduro ศูนย์จุดแปด เงี้ยต่อไปต้องเป็นแบบเติมลิตรนึงนะครับหรือว่า ศูนย์จุดแปด ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรผมยกห้องขึ้นมาให้เป็นต่างสองระดับนะครับอย่างนี้นะครับถ้าเราเติมเนี้ยมันก็ยังอยู่ห้องนี้อยู่นะครับสังเกตว่าผมทำเป็นสองพักผมไม่เปิดเนื้อตรงนี้มาอีกนะครับเนี่ยผมไม่ได้เปิดเนื้อตรงนี้มาเพื่ออะไรครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องที่มันถ้าเติมน้อยมันก็ยังอยู่ในระดับของแข้งเดิมแต่ถ้าเราเติมเยอะอ่ามีที่ให้เก็บเอางี้ดีกว่าก็คือเติมเท่าเดิมได้หรือเติมมากกว่าเดิมได้อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามีที่ให้มันอยู่อย่างนี้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ข้อดีของแข้ง ซี เอ็น ซี ผมย้ายหลายจุดนะครับหลายตำแหน่งปอกสูบย้ายโอ้หลายอย่างในรายละเอียดครับจนกว่าจะวาดเสร็จเนี่ยนานพอสมควรอ่ายังไงก็ฝากติดตามผลงานแข้ง ซี เอ็น ซี เราด้วย Made in มหาสารคาม Made in Thailand แน่นอนตอนนี้ก็ค่อยเตรียมเครื่องไปก่อนเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเครื่องป้ายแดงก็ต้องเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมไม่ได้จับนานแล้วก็กลับมาจับก็ต้องรื้อฟื้นกันหน่อยนึงก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้ากันแล้วกันเนาะสำหรับงานพวกเวฟต่างๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้คลิปต่อไปก็คือรีวิวรถเก่าของผมต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปดูคลิปนี้เสร็จแล้วใครมีความเห็นยังไงบ้างกับงาน ซี เอ็น ซี กับโลโก้ที่ถามเมื่อกี้เม้นมาตอบกันหน่อยนะครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง Enduro ด้วย นะครับอยู่เคียงข้างเราเสมอ โตซ่าเราทำจังคัก